โอเคนะผมวันนี้นะครับก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับผม Top Gamer เก้าสิบสาม นะครับผมตัวนี้นะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกม Freefire เหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับวันนี้เรามาอยู่ในโหมด สี่ วี สี่ กันนะครับผม วันนี้เรามาอยู่ในโหมด สี่ วี สี่ นะครับตัวนี้นะครับ มาดูกันเลยครับผมตัวนี้นะครับ ลากหัวไปป้าง โอ้โห ไกลเกินนะครับตัวนี้นะครับ โดนเพื่อนรัดซะงั้น เดี๋ยวชุบเอง อ้าวชุบแล้วเหรอครับ โอเคถ้าชุบแล้วพี่จะไปล่า พี่จะไปล่าหัวต่อนะครับตัวนี้ครับจังหวะนี้เอาไงดีครับผม ลากหัวไม่เข้าแหมเฮ้ยมาแล้วหนึ่งตัว อืมรู้สึกว่า รู้สึกว่าฝีมือผมเนี่ยมันไม่ไม่เข้าหัวแล้ว ลากหัวไม่เข้าแล้วนะครับตัวนี้นะครับ อ่าพันยาแล้วไปต่อ ขอไปตามล่าหัวอีก ผมว่าผมใช้เคียวดีกว่าไหมเอาดิ อันนี้ไงลาวดิ อ้าว โหไม่ไหวนะครับตัวนี้เยอะเกินสองตัวรุมตัวเดียว มาแบบนี้ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็พยายามดันคลิปให้มันเยอะๆนะครับตัวนี้นะครับ ขอบคุณน้องๆนะครับผมที่เข้ามา support หรือว่ามากดไลค์พี่นะครับผมแต่ในคลิปนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาติดตามนะครับผมแต่ในคลิปของผมนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามผมก็เพิ่มขึ้นอยู่นะครับตัวนี้นะครับ แต่ก็อยากได้ผู้ติดตามเพิ่มนะครับตัวนี้นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ไหนอยู่ตรงไหนครับเนี่ย ขอลากขวดอะไรดิเฮ้ย สองตัวไม่ไหวไม่ไหวขอลงล่างก่อนลงล่างก่อน เอาอยู่นี่หนึ่งตัวเหรอ เฮ้ยเข้าหัวไปเอา หลังมาอีกแล้ว แหมมาสองตัวเลยใครจะไหววะ เฮ้ยแพ้สองเกมแล้วเนี่ย แพ้สองตาได้ครับเนี่ย ผมว่าไม่น่าไหวนะเนี่ย
ขอของหน่อย
รู้สึกว่า Free Fire นี่มันเล่นยากขึ้นนะครับตัวนี้นะครับ ลากหัวไม่เข้าเลย ไปไปต่อนะครับผมไม่รอนะครับวันละสามเกม <laughs> ใช่เปล่าวันละสามเกม ช่วงนี้มีท่าปักธงฟรีมาด้วยนะ ตอนที่มาแรกๆก็โหเล่นเก้าสิบเก้าเกม เล่นเก้าสิบเก้าเกมวันเดียว อยู่ไกลเกิน สับไปก่อน สับไปก่อน ดูดิ นี่ผมลากหัวเลยนะผมลากลากหัวไม่เข้า มันลากไม่ขึ้นไม่รู้เป็นไหน เมื่อก่อนมันลากง่ายนะ มาขอตามไอ้ตัวนี้หน่อย อยู่ไหนวะ ออกมาได้เอ้า เฮ้ยเขาวิ่งไปทางไหนวะ เอ้า เขาวิ่งมาทางเนี่ย ดูดิ เวลาผมลากอะถ้าลากถ้าเราลาก ถ้าเราลากมันสูงเกินไปว่ามันเราลากเหมามันแดงเกินไปนะ มันจะมันก็จะขึ้นเลยอ่ะมันก็จะเลยหัวขึ้นมา อยู่บนเหรอ เอาดีเราดิ โอเค เราต้องลากเบาๆนะ ลากเบามันก็ไม่ขึ้นอีกไม่รู้มันเป็นไหนช่วงนี้มันบั๊กหรือเปล่า คนดูอาจจะบอกว่าผมเล่นไม่เก่ง
ของอยู่นี่
มันฝีมือมันก็แล้วแต่คนเล่นนะครับตัวนี้นะครับ แต่เราก็ไม่ได้ไก่ตลอดไปนะครับตัวนี้นะครับเราก็เล่นให้มันตึงกว่าเดิมนะครับตัวนี้นะครับ จังหวะลากหัวเนี่ยผมก็ลากได้อยู่นะครับลากเป็นด้วยนะครับตัวนี้ครับ โดยเฉพาะโหมดสร้างห้องนะครับตอนนี้ผมก็ลากเป็นเหมือนกันแต่ว่า เราเข้าในโหมดแบบนี้มันลากเวลาลากหัวมันมันไม่ค่อยขึ้นอ่ะ มันเป็นมาตั้งแต่แพทแพทใหม่มาเนี่ย เฮ้ยฝั่งนั้นสองตัวฝั่งนั้นสองตัว เอาโหยเข้าหัว แต่ว่าเขาเล่นเอหลับ ไม่กล้าเสี่ยงไว้ หาจังหวะไม่ได้ผมว่ามาเล่นทางนี้ดีกว่าไหม ขึ้นบนดีกว่าวะ เอาเมื่อกี้ผมพันยาไม่เสร็จเหรอวะ ขอพันยาก่อนนะ อ้าวโดนลัด เฮ้ยอยู่นี่เหรอวะหนึ่งตัวเหรอให้ผมจะเข้าชาร์จเลยดีกว่าเว้ย โอ้โห ขอชุบชีวิตขึ้นมา ใจเย็นครับใจเย็นครับ หนีได้แล้ว ขอแก้แค้นหน่อยดี อ้าว เฮ้ยบ้าเปล่า มาชุบก่อนชุบก่อน เอา ตายหมอกใช่แล้วไม่เป็นไรครับ แต่ว่าเราได้เปรียบอยู่ <laughs>
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
เมื่อกี้เขาก็โหลดลงข้างล่าง
ขอของหน่อย
น่าจะโดนวงกินปะ
นะ
สำหรับน้องๆที่อยากเล่นกับผมแล้วก็สามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับตอนนี้นะครับ เล่นฟรีนะครับผมไม่มีค่าโดเนทนะครับ อยู่ไหนวะ ฮะสองตัว โอ้โหหลบอยู่ตรงนี้เองเหรอครับน้อง นี่ไง นี่ผมไม่ได้ลากนะมันเข้าหัวเองอันเนี้ย เข้ามิดเดียวเอง เอาขวาง เกะกะเว้ยออกไป
ขอบคุณนะ
ขอเอาระเบิดไปกินได้กัน หลบไปได้ไหม โอเคเข้าชาร์จเลยครับน้อง มันมีสองตัวเราก็หลบกระสุนก่อน ลากเข้าไป เฮ้ย เฮ้ยหลัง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  แม่ทำไมน้องคนนั้นเขาไม่เข้ามาพร้อมผมอ่ะ เมื่อกี้ทางน้องเขาเข้ามาพร้อมผมนะ อาจจะได้คนละตัวไง
พบศัตรูแล้ว
โอเคเพื่อนเดี๋ยวตัวเดียว เราต้องเอาบูย่าให้ได้นะครับ น้องกล้ามทอง
พบศัตรูแล้ว
โอเค นั่นแหละดีครับ ดีมากดีมาก
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ มาเกมสุดท้ายแล้ว ใครจะชนะครับเนี่ย ผมว่า Free Fire เดี๋ยวนี้นะมีคนเลิกเล่นไปเยอะเลยนะครับตัวนี้นะครับเพราะว่า มันมีแต่ของเข้ามาใหม่อ่ะ กิจกรรมมาครั้งใดมันก็แพงไปหมดเลย แล้วก็สายฟรีเขาก็ไม่เล่นไง สงสารน้องๆเขาที่เขาไม่มีตังค์เติมขอเข้าชาร์จเลย เออตรงนี้แหละ อยู่ไหน ข้างบนเหรอครับ แหมกระสุนหมดพอดี เดี๋ยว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  เราต้องตามล่ามัน เราจะล่าพวกมัน เฮ้ยเฮ้ย นี่เขาเห็นผมเฉยเลย ไม่ดีรอแล้วไปเลย ขอยิงรัวๆหน่อยดิ เอาเหลือตัวเดียว อยู่ไหนครับเพื่อนเหลือตัวเดียว อยู่ข้างล่างหรือเปล่าขอเช็คก่อน ไม่มีอ๋อตรงนู้นตรงนู้น เห็นเท้าขึ้นอยู่ ขอ โอเค
Double kill.
โอเคแล้วผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะเจอกันในคลิปหน้านะครับก็สวัสดีนะครับผม